นั่งรถไฟไปเที่ยวลำปาง แนะนำให้นั่งชั้นสองเพราะเบาะจะปรับเอนนอนได้นั่งสบายกว่าชั้นสามมาก ลงรถไฟที่ลำปางแล้วนั่งรถสองแถวไปเช่ามอเตอร์ไซค์แถวแถวบขสค่ารถสองแถวคนละยี่สิบบาทบวกบวก ร้านเช่าอยู่ติดบขสหาร้านง่ายติดถนนค่าเช่าวันละสามร้อยบาทมัดจำ หนึ่งพัน บาท ได้รถมอไซค์แล้วจะไปไหนก็ไป เราวนหาของกินหลายที่ไม่ตรงปก สุดท้ายมาโดนร้านนี้ข้าวซอยอิสลามเราไม่ชอบกินข้าวซอยกินยังไงก็ไม่อร่อยแต่ร้านนี้ที่เด็ดอยู่ที่ขนมปังไก่กุ๊ก ถ้ามาอย่าพลาดเจ้าของดูตั้งใจใส่ใจในรายละเอียดการทำอาหาร ขนาดเราไม่ชอบกินแต่เราให้ผ่าน อิ่มท้องแล้วก็ลุยกันเลยที่เที่ยวส่วนมากจะเป็นวัดแต่เดี๋ยวก่อนลบภาพวัดอยุธยาในหัวในความทรงจำทิ้งไปให้หมดวัดที่ลำปางจะแปลกตาน่าตื่นเต้นกว่าวัดที่คนภาคกลางส่วนใหญ่คุ้นชินเราไปหลายวัดวัดที่ชอบเช่นวัดศรีชุมมีรูปเก่าๆให้ดูบนวิหารวัดพระธาตุลำปางหลวงอันนี้ต้องไปมีหลายสิ่งอย่างเดินให้ครบนะมีพระแก้วด้านหลังด้วยวัดปงสนุกชอบสีกระเบื้องปูพื้นสีเขียวสวยมากวัดญี่ปุ่นก็แปลกตาไปอีกแบบ หรือใครจะไปหลบแดดร้านคาเฟ่ก็มีมากมายร้านลาบส้มตำเด็ดๆร้านอาหารแจ๋วๆก็เยอะพูดถึงลาบและหิวขับรถไปเรื่อยๆเจอร้านแปลกหูแปลกตาก็จอดแวะได้เลยหรือใครชอบเดินตลาดก็มีหลายจุดเช่นกันนี่มาครั้งแรกไม่คิดว่าเมืองจะใหญ่ขนาดนี้ ที่พักเราไม่ได้พักที่ดังๆตามรีวิวเราถามคนขับรถสองแถวมีที่ไหนแนะนำแบบคนพื้นที่เขาพักกันราคาไม่แรงลุงสองแถวพามาส่งที่ปางทิพย์ห้องพัดลมสองร้อยห้าสิบบาทคิดในใจลุงพาไปส่งโรงแรมผีสิงหรือม่านรูดแน่ๆเลยพอมาถึงสองร้อยห้าสิบเต็มต้องเปิดห้องแอร์คืนละสี่ร้อยบาทก็ยังถูกอยู่ดีพอเปิดห้องดูโอ้โหว้าวมากรีโนเวทใหม่มีของให้ครบครบเกินคุ้มในราคาสี่ร้อยบาทแอร์น้ำอุ่นทีวีตู้เย็นยันอาหารเช้ามีสองแถวผ่านหน้าโรงแรม นอนพักหลับสบายตื่นมาห้ามพลาดตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีเดินตอนเช้าแบบชิคชิคคูคูตลาดเก้าเจ้าเป็นตลาดขายอาหารที่แม่แม่ป้าป้ายายยายรุ่นเก่าทำอาหารมาขายกันมีทั้งอาหารที่เรารู้จักและไม่เคยเห็นก็มีแถมราคายังไม่แรงด้วยเรียกได้ว่าหิ้วเต็มสองมือล้นล้นออกจากตลาดเลย ใครชอบนวดก็หาร้านเหมาะเหมาะนวดสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงกำลังดีหรือใครจะไปแช่น้ำแร่น้ำพุร้อนก็มีไปอุทยานแห่งชาติก็ไม่ไกล ก่อนกลับช่วงเย็นมากินข้าวตลาดหน้าสถานีรถไฟก็ได้ นั่งรถไฟหลักๆจะมีสามแบบดังนี้หนึ่งแบบตู้นอนอันนี้ไฮโซสุดเหมาะกับนั่งไกลๆสองแบบชั้นสองเป็นตู้นั่งคล้ายๆรถทัวร์ที่เอนหลังได้นิดหน่อยยืดขาได้ที่นั่งส่วนตัวสามแบบชั้นสามอันนี้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงแต่ถ้าใครชอบความท้าทายในชีวิตก็อยากให้ลองสักครั้งเบาะแข็งหันหน้าชนกับคนอื่นยืดขาไม่ได้เอนหลังไม่ได้เราเตือนแล้วนะถ้าเลือกได้ให้เลือกชั้นสองเป็นอย่างน้อยตู้พัดลมก็ได้นั่งกลางคืนลมโกรกสบายๆ